สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีแฟนเพจพวกเราครับวันนี้ครับ พวกเราครับกับน้องๆเนี่ย น้องๆ2-3 คน วันนี้เราจะมา เรียกว่าไงนะอ้นแพ็คอะไร
สุญญากาศ
แพ็คสูญญากาศครับแพ็คข้าวไรเบอรี่แบบสูญญากาศครับ วันนี้เราจะมา แพ็คกันครับเนาะขั้นตอนแรกก็คือต้อง นี่ฮะนำข้าวมาใส่ถุงนี้สำหรับแพ็คโดยเฉพาะเนาะแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักครับอันนี้1 กิโลเต็มอ่ะ ให้น้องใส่ก่อนนี่ มือน้อยๆครับค่อยๆบีบลงไปครับค่อยๆบีบครับ อย่าบีบแรงครับพี่น้องนี่ขั้นตอนเรามีนี่มีเคาะเล็กน้อยด้วยไม่ธรรมดา อ่ะ อ้นทำยังไงเดี๋ยวทำให้ FC ดูด้วย นี่ฮะไม่ธรรมดาที่ไหนครับผมแล้วทำไงต่ออ่ะเดี๋ยวให้ทำไงต่อ แล้วก็ใส่มาใช่ไหมครับ ประมาณนี้ให้มันอยู่ตรงกลางมา แล้วก็กดลงไปครับผม กดให้สนิทครับแล้วก็กดสตาร์ทใช่ไหม นี่ฮะเครื่องกำลังทำงานครับดูดอากาศออกจากตรงนี้เนาะ นี่พี่น้อง ก็ต้องรอจนอากาศดูดจนออกจนหมดแหละครับ เครื่องเล็กๆครับเครื่องแบบ ครอบครัว เครื่องติดเองบ่ ติดแล้วใช่ไหมเรียบร้อยไหม มาดูผลงานดิ ไหนดู สุดยอดมากครับพี่น้องอ่ะใส่ตัวหนึ่งเลยเนี่ย ข้าวไรเบอรี่ครับ แพ็กสูญญากาศครับ สวยงามครับผมพี่น้อง นี่ครับออกมาอย่างสวยงาม สุดยอดสุดยอดครับผม
ไม่งั้นเลยทำ
เนี่ยสวยงามอ่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบนึงครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ลองดูครับรอบหนึ่ง
กี่แพ็ค
เอาละ อ้าวกดแล้วก็กดใช่ไหม กดหนึ่งครั้งครับมีสวิตช์กดหนึ่งครั้งครับ นะกดแล้วมันจะดับเองใช่ไหม
ดับเองครับ
ดับเอง
เมื่ออากาศหมด
ดับเองพออากาศหมดก็จะดับเองครับเครื่องก็จะตัดเอง ตัดอัตโนมัติครับ แล้วเราก็กดซีนหรือว่ามันขึ้นเอง
กดซีล
ต้องกดไหมกดแล้วมันจะดับเอง กดแล้วก็จะดับเองครับสักครู่ก็ถ้าไฟดับก็กดปลดพับนี่มีตัวปลดสองข้างปึ๊บนี่พี่น้องอ่ะ ดูผลงานอีกรอบนึง ไหนดู โอ้สวยงามมากครับนี่ฮะฝีมือบางอ้นครับ โอ้นี่ฮะร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับผม ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับของเรามี ข้าวไรเบอรี่ สวยๆครับมาจำหน่ายพี่น้องข้าวไรเบอรี่สวยๆ นะแบบสูญญากาศก็มี แบบไม่สูญญากาศก็มีครับ ชอบแบบไหนก็มีทุกอย่างครับมาที่ร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับผม นี่วันนี้ ทำคลิปให้ชมมันให้ชมเรื่องของการ แพ็คสูญญากาศด้วยแล้วก็ขายข้าวไปในตัวพี่น้อง แจ๋วเลยครับพี่น้องนี่ฮะ สวยงามครับเป็นของฝากก็ได้พี่น้องเนาะ เป็นของฝากให้ญาติผู้ใหญ่ เป็นของฝากให้ผู้ใหญ่ได้สบายๆครับสวยงามไปเก็บสวยงามครับ เราแพ็คให้เห็นเลยครับเนาะนี่ฮะ สนใจครับร้านสุรัตน์ค้าข้าวครับอยู่ที่ตลาดสดสุรินทร์ครับผมพี่น้อง อยู่หน้าปศุสัตว์จังหวัดครับนะฮะ ถือโอกาสขายของไปเลยครับพี่น้องเนาะ วันนี้เรามีโอกาสได้มาแพ็คไรเบอรี่แพ็คข้าวไรเบอรี่ครับ แบบสูญญากาศครับกับเครื่องตัวเล็กๆ ที่เราซื้อมาแล้วเพิ่งจะได้ทดลอง แพ็คครับวันนี้เนาะ ออกมาได้สวยงามครับผมเนาะ ถือว่าราคาถูกเครื่องราคาถูกแต่ว่าคุณภาพออกมาเยี่ยมมากครับพี่น้องเนี่ย สวยงามครับผมไม่ต้องซื้อหลัก 30,000 40,000 ซื้อหลักพันก็สามารถที่จะแพ็คได้ครับ ถ้าอยากแพ็คเยอะๆ เราสามารถที่จะเอากดมาอ้นเอาเลย เราสามารถที่จะทำกล่องนะฮะขึ้นมาสัก10ตัวแล้วก็ชั่งรอได้ คนซีลก็ซีลไปเรื่อยๆครับพี่น้องเนี่ย ง่ายๆพี่น้องกล่องทำง่ายๆมากๆเลย นี่ฮะถ้ามีออเดอร์มาเราสามารถที่จะทำกล่องแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ แพ็คข้าวไรเบอรี่หรือแพ็คได้ทุกอย่างครับข้าวขาวข้าวแดงข้าวมะลิที่1ที่2ที่3สามารถที่จะแพ็คได้หมดนะพี่น้อง อ่ะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจพวกเราเนี่ยวันนี้เราก็มา แพ็คข้าวไรเบอรี่ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่พี่น้องครับสวยงามครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม